เรื่องลับวิญญาณหลอน
ยายขายสร้อยคนนั้น เมื่อไม่นานมานี้ผมสังเกตเห็นว่าสร้อยคอของหลานผมน่ะมันเริ่มสั้นแล้วก็คับแล้ว ก็เลยจะหาเส้นสร้อยเส้นใหม่ พอดีช่วงนั้นน่ะที่วัดน่ะเขามีงาน ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจากต่างอำเภอนั้นก็มาขายของกันมาก ส่วนมากก็จะเป็นพวกพระเครื่องอุปกรณ์เกี่ยวกับพระ แล้วก็ของแปลกๆพวกของป่าต้นไม้แปลกๆหรือของอะไรที่ไม่ค่อยเคยเห็นมาก่อน มีอยู่ขายมากมายทีเดียว ผมเลยชวนหลานไปเดินเล่น เผื่อหาสร้อยคอใหม่ให้ หลานผมอายุห้าขวบนะครับ เราก็เดินเล่นกันไปในงานไปเรื่อยๆจนมาเจอร้านอยู่ร้านหนึ่ง เขาขายพวกสร้อยคอมีวางอยู่ไม่กี่เส้นหรอกเป็นพวกสร้อยเงินผมน่ะสะดุดตากับสร้อยเส้นหนึ่งสวยมากเส้นเล็กๆกำลังดีก็เลยหยิบมาทาบคอหลานดู ปรากฏว่ามันใส่ได้พอดี ก็เลยตกลงจะซื้อเส้นนี้ ถามคนขายซึ่งเป็นยายแก่ๆเนี่ยแต่งตัวคล้ายๆกับชาวเขา ดูแกจะชอบเด็กๆพอเห็นหลานผมก็เข้ามากอดมาจับหลานผมใหญ่ แล้วยายแกก็หยิบสร้อยเส้นนั้นมาสวมคอให้หลานผม แล้วแกก็บอกว่ายายให้ ผมก็บอกว่าไม่เอา ของซื้อของขาย ยายแกก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะให้ แกบอกแกชอบเด็กรักเด็กคนนี้มาก ผมก็เลยตัดสินใจครับควักเงินให้แกไปห้าร้อยบาทยัดใส่มือยายเลยแล้วก็พาหลานเดินออกมา จำได้ว่าสร้อยเส้นเก่านะเป็นเงินก็ราคาประมาณนี้แหละ ผมคงไม่ได้เอาเปรียบยายแกนะ แล้วผมกับหลานก็กลับบ้านไป หลังจากวันนั้นวันเดียวเนี่ย หลานผมก็ป่วยมีไข้ขึ้นสูงนอนละเมอร้องไห้ตลอดเวลา ผมก็พาส่งโรงพยาบาลเพราะกลัวว่าจะเป็นไข้เลือดออก แต่พอหมอเช็คผลเลือดก็ปรากฏว่าปกติไม่ได้ติดเชื้ออะไร สงสัยอาจจะเป็นไข้ธรรมดาเพราะอากาศมันเปลี่ยน ก็ให้นอนโรงพยาบาลสองวัน อาการก็ดีขึ้นไข้ลดเป็นปกติ หมอน่ะอนุญาตให้กลับบ้านได้ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน ยังไม่ให้ไปโรงเรียน รอดูอาการอีกสักระยะหนึ่ง แต่พอมาอยู่ที่บ้านเนี่ยหลานก็เอาแต่งอแงร้องไห้ตลอดข้าวก็ไม่กิน แต่นี่ไม่ยอมกินอะไรเลยนะครับกินแต่น้ำกับนม ผมเนี่ยถามว่าเจ็บคอไหมเป็นอะไรเขาก็บอกไม่เจ็บ แต่ไม่อยากกิน ขนมต่างๆที่เคยชอบก็ไม่กินเช่นกัน จนเริ่มผอมลง พ่อแม่หลานก็สงสัย ผมก็เลยพาไปหาหมอเพื่อเช็คอีกทีให้ละเอียด พอไปโรงพยาบาลหมอเช็คทุกทีก็จะบอกว่าไม่ผิดปกติอะไร ไข้ก็ไม่มี เลือดก็ไม่มีปัญหา หมอบอกสงสัยเพิ่งหายไข้ก็เลยเบื่ออาหาร แล้วก็ให้วิตามินมากิน เวลาผ่านไป แต่หลานผมนะก็ไม่มีวี่แววนะครับว่าจะดีขึ้นเลย ยังไม่ยอมกินข้าวบ่นว่าปวดตัว ปวดในท้องร้องไห้งอแงทั้งวัน น่าสงสารมากๆ ตอนนอนก็ร้องไห้สึกสะอื้น แล้วก็ผวาตลอด บางคืนนั้นแม่ของหลานก็เล่าว่า สะดุ้งตื่นมานั่งร้องไห้ตัวสั่น ต้องเอาผ้าห่มนะคลุมทั้งตัวเลย ผมก็เลยถามหลาน พยายามปะเหลาะให้เขานะบอกว่าเป็นอะไร บอกลุงสิ เดี๋ยวลุงเนี่ยจัดการให้ ใครแกล้งหนู ลุงจะไปตีมันให้ หลานนั้นเริ่มเล่านะครับว่า เขาฝัน ฝันเห็นยายที่งานวัดนั่นแหละ ชอบมาแกล้งมาหลอกแลบลิ้นปิ้นตา น่ากลัวมากๆ แกจะมาทุกคืน พอผมได้ยินแบบนี้เนี่ย ผมเริ่มนึกสังหรณ์ใจแล้ว ก็เลยถอดสร้อยเงินเส้นนั้นที่ซื้อมาจากยายออกจากคอหลาน แล้วก็เก็บไว้ในลิ้นชัก แล้วก็ใส่เส้นเก่าให้แทน แล้วหลานก็กลับบ้านไปกับแม่เขา ไม่ถึงชั่วโมงต่อมาเนี่ย แม่หลานก็โทรมาว่า หลานเนี่ยอาการดีขึ้นเฉยเลย ตอนนี้นั่งกินข้าวดูทีวีได้แล้ว ผมก็เลยขอคุยโทรศัพท์กับหลาน ถามว่าเป็นยังไงบ้าง หลานแกก็บอกว่าหายแล้วไม่ปวดในท้องอีกแล้ว รู้สึกสบายตัวขึ้นไม่เหมือนตอนใส่สร้อยเส้นนั้นเลย น้ำเสียงหลานนั้นดูแจ่มใสขึ้นผิดตาเลยครับ แปลกมากๆ ตอนเช้า หลานก็แต่งตัวไปโรงเรียนได้ วิ่งมาเล่นกับผมตนตามปกติได้ ผมก็เลยถามแม่ของหลานไปว่า เมื่อคืนน่ะ หลานยังนอนผวาอีกไหม แม่หลานก็บอกว่านอนหลับสบายถึงเช้าเลย เออ มันแปลกดี ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น หรือจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ไม่ทราบได้ แต่ผมเชื่อว่าหลานผมนั้นไม่โกหก เด็กห้าขวบเอง จนไม่กี่วันเนี่ย ผมได้มีโอกาสเปิดลิ้นชักที่เก็บสร้อยเงินเส้นนั้น ผมมาถึงกับผงาดเลยครับ เพราะว่าสร้อยเนี่ยมันกลายเป็นฝุ่นผงขี้เถ้าสีดำทั้งเส้นเลย ขนลุกมาก ก็ไม่รู้ว่า ไอ้แบบเนี้ยมันคืออะไร แล้วยายคนนั้นน่ะ แกเป็นใครกันแน่ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมด กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ